เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางซาบี้ซิมมอนมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางอาร์เบไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันหลังจากเขาถูกยืมตัวมาจากทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ในตอนนั้นทีมของเราก็ประสบความล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับนักเตะดังกล่าวข้างต้น ก่อนที่ในตอนนี้ทางไลป์ซิกจะเลือกใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดนักเตะมาร่วมทีมด้วยสนนราคา ห้าสิบ ล้านยูโร แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็มีการออกมายืนยันข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เลยว่า จนกระทั่งถึงปัจจุบันยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราก็ยังเป็นหนึ่งในหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปที่แสดงความสนใจอยากจะได้ตัวดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมันคืบคลานเข้าสู่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ อาร์เบไลป์ซิกเปิดกว้างสำหรับการขายทางชาบี้ซิมมอนดาวเตะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีออกจากสโมสรของพวกเขาไปในช่วงซัมเมอร์นี้โฟกยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง สโมสรมีความตั้งใจจะทำการเจรจาที่ค่าตัวรวม เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรด้วยกันโดยมีทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหงแดงลิเวอร์พูลและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คอยเกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่ สัญญาฉบับใหม่ของตัวนักเตะกับทางไลป์ซิกลากยาวไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยกัน จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโฟกก็ทำให้เราต้องคอยมาดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วสามสโมสรชื่อดังของทางพรีเมียร์ลีกดังกล่าวข้างต้นนั้นจะมีทีมไหนสามารถเข้าวินในการคว้าลายเซ็นของทางซิมมอนไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาได้หรือไม่อย่างไรกันแต่แน่นอนว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของนักเตะเองยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันฤดูกาลนี้เมื่อเขาฝากสถิติการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้ว เก้า ลูกจากการลงสนาม สิบเจ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป ห้า ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สี่ แอสซิสต์ซึ่งหมายความว่าหากทีมใดได้ตัวเขาไปเสริมทัพก็น่าจะเพิ่มความน่ากลัวในแนวรุกของพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างมากมาย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปและอีกหนึ่งคนที่เราจะมาเกาะติดสถานการณ์ของเขาด้วยเช่นเดียวกันก็คือในรายของทางรายานเชอร์กี้มิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางสโมสรโอลิมปิกลียงในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจอย่างยิ่งหลังจากตัวของนักเตะเหลือข้อผูกมัดกับทางโอลิมปิกลียงถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบหก เท่านั้นและเขาเองก็ยังมีการได้รับคำสัญญาลูกผู้ชายจากทางประธานสโมสรของทางลียงว่าจะปล่อยให้เขาย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีสโมสรใดก็ตามยอมยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ตัวเลข ยี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบแปดจุดแปด ล้านปอนด์ด้วยกัน ประจวบเหมาะกับจังหวะที่ทางลียงเองก็กำลังมีหนี้สินล้นพ้นตัวทำให้พวกเขามีความจำเป็นจะต้องปล่อยตัวสตาร์ดังบางรายออกจากทีมไปเพื่อเป็นการปรับงบดุลทางบัญชีซึ่งนั่นก็ทำให้โอกาสการย้ายทีมของตัวเชอร์กี้นั้นสูงมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนอกจากความสนใจจากทางลิเวอร์พูลของเราดังกล่าวข้างต้นแล้วด้วยค่าตัวที่สุดถูกและฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทางเชอร์กี้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง สิบสาม ลูกจากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป ห้า ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก แปด แอสซิสต์จึงทำให้ความสนใจในตัวเขามีเข้ามาอย่างล้นหลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสโมสรระดับท็อปของทวีปยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อทางลิเวอร์พูลของเราเข้าไปพัวพันอยู่ด้วย แต่ว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากทาง Sky Sport เวอร์ชันภาษาเยอรมันก็มีการออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้ทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องการจะทำตัวเป็นตายอยู่ในการปาดหน้าคว้าดีลนี้ไปครองก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวกำลังจะปิดตัวลงภายในวันนี้ รายานเชอร์กี้ยังคงเป็นเป้าหมายของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สำหรับความเป็นไปได้ในการจะคว้าตัวเขาเข้ามาร่วมทีมจนกว่าจะถึงวัน deadline นะแพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง อย่างไรก็ตามการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปหรือไม่ยังคงถูกชะลอออกมาและตัวของทางเชอร์กี้เองก็ได้รับอนุญาตให้สามารถย้ายออกจากทางโอลิมปิกลียงได้ที่สนนราคา ยี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรซึ่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่พวกเขาตกลงกันด้วยวาจาเอาไว้อยู่แล้ว นิโก้โควัชจะมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจว่าทางดอร์ทมุนด์จะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวทางเชอร์กี้หรือไม่ ทั้งนี้เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าหากทางดอร์ทมุนด์ไม่มีการยื่นข้อเสนอซื้อตัวนักเตะลิเวอร์พูลของเราก็จะยังคงมีโอกาสได้ตัวเขาเมื่อถึงช่วงตลาดซัมเมอร์ถัดไปนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูภาพรวมการแข่งขันในฤดูกาลนี้ของทีมเรากันบ้างเพราะนับตั้งแต่ที่ทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนเข้ามากุมบังเหียนทีมของเราต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลเขาก็นำลิเวอร์พูลบินสูงอยู่บนหัวตารางพรีเมียร์ลีกณเวลานี้โดยเรารั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางและมีคะแนนทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ถึงหกคะแนนแถมยังเหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัด เช่นเดียวกันกับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราก็ทะลุผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะจ่าฝูงไปแล้วรวมไปถึงในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพก็อยู่ในรอบตัดเชือกแม้ว่าจะมีการออกไปพ่ายให้กับทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์มาก่อนในการแข่งขันเกมแรก อีกหนึ่งโปรแกรมการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพทีมของเราก็กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบที่สี่ไปได้แล้วโดยเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทางแกรี่ รีนิเกอร์ อดีตดาวเตะระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกที่ในตอนนี้ก็ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอล มีการออกมาพูดเปิดใจถึงผลงานของสล็อตกับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้อย่างไรกันบ้าง ระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Rest is Football ผมจะบอกอะไรกับพวกคุณให้นะ ว่าสิ่งที่ทางอาร์เนอร์สล็อตมีความชาญฉลาดอย่างมาก ก็คือเขาเป็นคนที่ทุ่มเททำงาน และเขาก็มักจะให้เวลากับการทำสิ่งต่างๆ อย่างละเอียดรอบคอบลินิเกอร์กล่าว ผมเคยมีโอกาสไปนั่งลงคุยกับเขา และเราก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลกัน ผมคุยกับเขาอยู่นานหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยนะ และรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชของเขาด้วย คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจอย่างแรงกล้า และเขาก็มีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมมากๆ เขามีความเข้าใจในเกมฟุตบอลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแท็กติก และนั่นก็คือหัวข้อที่เรามีการพูดคุยกัน นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่มีความใจเย็นมาก ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะคุณก็น่าจะรู้ว่าโค้ชมากมายที่ทำหน้าที่อยู่ในวงการนี้ พวกเขามักจะเต็มเปี่ยมไปด้วยของเรื่องพลังงาน แต่ก็มักจะคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นจากตัวของทางสล็อต ผมบอกได้เลยว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือในสนามซ้อมนะ เพราะนอกจากเขาจะสามารถรักษาวัฒนธรรมของทางลิเวอร์พูลได้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เขามีการเพิ่มเข้าไปก็คือคุณจำเป็นจะต้องมีความสุขยามลงเล่นหรือยามฝึกซ้อม นั่นแหละที่ทำให้เขากลายมาเป็นคนที่พิเศษมากกว่าใครหน้าไหนทั้งนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมนัดสำคัญที่รอเราอยู่ในค่ำคืนวันนี้กันบ้าง มาทางลิเวอร์พูลจะต้องยกพลบุกไปเยือนทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธหลังจากพวกเขาขึ้นชื่อเลยว่าเป็นทีมแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในการแข่งขันฤดูกาลนี้หลังจากล้มยักษ์ใหญ่มาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นทางอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อตแนมฮอสเปอร์และรวมไปถึงทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกด้วย ขณะเดียวกันผลงานในช่วงหลังของพวกเขาก็เรียกได้ว่าโดดเด่นเสียเหลือเกินหลังจากเพิ่งถล่มเอาชนะทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้แบบขาดลอยถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขายืดสถิติไร้พ่ายออกมาเป็น สิบเอ็ด เกมติดต่อกันเข้าให้แล้วโดยแบ่งเป็นการคว้าชัยชนะได้ถึง เจ็ด นัดและสะดุดเสมอไปเพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้น นั่นทำให้การที่ทีมของเราต้องบุกไปเยือนทีมที่ฟอร์มแรงแบบนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและตัวของทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของเราก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้และชี้ชัดเลยว่าหากเราเล่นด้วยความมั่นใจและสามารถจะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเราออกมาได้เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นแม้จะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อย่างทางบอร์นมัธดังกล่าวข้างต้นก็ตามที มันจะเป็นเกมที่ยากจริงๆนะโรเบอร์สันกล่าว ผมต้องยอมรับเลยว่าบอร์นมัธเป็นทีมที่อยู่ในฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมากๆ และพวกเขาก็ได้ผลการแข่งขันที่น่าเหลือเชื่อหลายต่อหลายอย่างในช่วงที่ผ่านมานะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าพวกเขากำลังเล่นด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงบอกว่าเราจะต้องเจอกับงานที่ยากแน่ๆมันจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะ กับการที่คุณจะต้องบุกไปเยือนที่นั่น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาในตอนนี้ด้วย พวกเขาทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมมาต่อเนื่องเลยดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเราออกมาได้สำหรับการแข่งขันในเกมนี้ และผมก็มีความมั่นใจเลยว่าหากเราสามารถจะทำมันได้แบบนั้น เราเองก็สามารถจะเอาชนะได้ทุกทีม เหมือนที่เราพิสูจน์ให้เห็นกันมาแล้วตลอดช่วงที่ผ่านมาเหมือนกัน ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในฟอร์มที่ดี แต่เราเองก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ และสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องต่อยอดผลงานเหล่านั้นต่อไป หากเราทำได้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท้ายที่สุดเราจะกลับออกมาจากการแข่งขันในเกมนี้ด้วยสามคะแนนเต็ม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่องที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทีมของเรา นั่นก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเราอยู่ณเวลานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแข้งคนสำคัญของเราอย่างในรายของทางเดียโกโชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่ซึ่งเขาก็พลาดการลงสนามให้กับทีมของเรามาสามเกมติดต่อกันเข้าให้แล้ว หลังจากมีอาการบาดเจ็บกำเริบขึ้นมาอีก ซึ่งทำให้เจ้าตัวชวดการลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางเบรนท์ฟอร์ด อิปสวิชทาวน์และรวมไปถึงการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนอีกด้วย อีกหนึ่งคนที่ก็อยู่ในช่วงของการพักฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขากลับมา ก็คือในรายของทางโจโกเมสปะกลังสารพัดประโยชน์ของทีมเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงไปในเกมที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ย้อนกลับไปในช่วงปลายปีที่แล้ว แม้กระนั้นล่าสุดระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางบอร์นมัธในค่ำคืนวันนี้ ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็มีการออกมาอัปเดตความคืบหน้าของอาการบาดเจ็บของพวกเขาทั้งสองคนเลยว่า ในตอนนี้สามารถที่จะกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้แล้ว ส่วนจะพร้อมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับเกมการลงเล่นกับทางบอร์นมัธในคืนวันนี้ได้เลยหรือไม่เราจะต้องมาติดตามรอดูกันต่อไปเช่นเดียวกันกับในรายของทางดาวินนูนเยสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยของเราที่ก็พลาดการลงสนามในเกมการแข่งขันนัดล่าสุดที่เขามีอาการป่วยแต่ตัวของเขาเองก็สามารถจะกลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วเหมือนกัน พวกเขาทั้งสามคนสามารถกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมของเราได้แล้วนะตั้งแต่เมื่อวานนี้สล็อตกล่าว ดังนั้นคำถามที่จะตามมาเลยก็คือแล้วพวกเขาจะพร้อมมากเพียงพอหรือไม่ที่จะกลับมาร่วมทีมของเราสำหรับโปรแกรมในการบุกไปเยือนทางบอร์นมัธ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมารอและเราจะดูกันนะว่าในวันนี้สถานการณ์ของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่สิ่งที่ผมสามารถจะยืนยันได้ก่อนเกมการแข่งขันนัดนี้เลยก็คือเรามีตัวเลือกผู้เล่นมากกว่า ยี่สิบ คนที่พร้อมจะให้ผมเลือกใช้งานได้สำหรับการแข่งขันในเกมนี้ เราจะต้องทำการตัดสินใจให้ดีที่สุดและมีความชาญฉลาดมากที่สุดสำหรับพวกเขาทั้งสามคนดังกล่าวข้างต้นและรวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆภายในทีมของเราด้วยต้องไม่ลืมว่าเป้าหมายใหญ่ที่สุดของเราก็คือการคว้าชัยชนะในเกมนี้ให้ได้และเราก็จะพยายามทำมันให้ประสบความสำเร็จ ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางอาร์เนอร์สล็อตถึงลูกทีมของเขากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคนที่ได้รับความเชื่อใจมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่เราคว้าตัวเข้ามาจากทางม้าลายยูเวนตุสหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาเองก็ไม่ค่อยจะได้รับโอกาสลงสนามมากนะเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บและเรื่องของสภาพความฟิต แต่เจ้าตัวเองก็สามารถจะเอาชนะเรื่องดังกล่าวและได้รับโอกาสลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีเป็นเกมแรกในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราพ่ายแพ้ให้กับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้กระนั้นระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางบอร์นมัธตัวของทางสล็อตก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าเขาได้เห็นพัฒนาการของทางเคียซ่ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เจ้าตัวพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถที่จะลงสนามเต็มเกมได้นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะได้เห็นนักเตะรายนี้ได้ลงเล่นมากยิ่งขึ้นสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้นั่นเอง แน่นอนที่สุดว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับโอกาสการลงเล่นมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะสล็อตกล่าว นั่นเป็นเพราะว่าหากเขาสามารถจะลงสนามเต็ม เก้าสิบ นาทีในการแข่งขันระดับแชมเปี้ยนลีกได้เขาเองก็ต้องจะสามารถลงเล่นสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในบางส่วนของเกมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ปัญหาหลักของเขาก็อย่างที่คุณก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาจะต้องทำการแข่งขันกับนักเตะที่มีฝีเท้าจัดจ้านหลายต่อหลายคนแย่งตำแหน่งกันในแนวรุกไม่ว่าจะเป็นตัวของทางหลุยส์ ดีอาซ ดาร์วิน นูนเยส โคดี้ กักโป โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และรวมไปถึงทางเดียโก โชตาด้วยอีกคน แต่ผมก็คิดว่าพวกคุณเองก็คงจะเห็นด้วยกับผมว่าพวกเขาเหล่านี้ต่างก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ ในอีกด้านหนึ่งผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะเพราะคุณก็คงจะได้เห็นบทสัมภาษณ์ของตัวเคียซ่าเองก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าหนสุดท้ายที่เขาได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีมันคือเมื่อ หก หรือ เจ็ด เดือนที่แล้วนะซึ่งเกิดขึ้นในการแข่งขันยูโรที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีในนัดที่พบกับทางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ดังนั้นผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของเขาด้วยที่ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมของเราเต็ม เก้าสิบ นาทีอีกครั้งและทีมงานของเราก็ชี้ชัดเลยว่าเขาพร้อมที่จะทำเช่นนั้นแล้วด้วย เราจำเป็นจะต้องให้เครดิตและคำชื่นชมกับเขานะกับงานหนักมากๆที่เขาได้แสดงออกมาให้เห็นและอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องให้คำชื่นชมไปยังบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชและทีมแพทย์ของเราด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราณช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราหลังจากเจ้าตัวยังคงระเบิดฟอร์มเทพในการแข่งขันฤดูกาลนี้และบางทีอาจจะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่ามันเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเขานับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลของเราเลยก็ว่าได้ เมื่อเจ้าตัวฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง สี่สิบ ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ สามสิบสอง นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการหรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยมีส่วนร่วมในการทำประตูมากกว่า หนึ่ง ลูกต่อเกมกันเลยทีเดียวโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไปแล้ว ยี่สิบสาม ลูกและมีการผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์เรียกได้ว่าทั้งสามารถชงเองกินเองและผ่านบอลสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ปัจจุบันที่เจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมของเราไม่ถึง หก เดือนแล้ว ซึ่งผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ มันก็ทำให้เกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดจากการที่ทางสโมสรหลายต่อหลายทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียอยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง จนกระทั่งถึงขั้นที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาของประเทศซาอุดิอาระเบียก็มีการออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยว่าซาลาห์ตรงกับความต้องการของพวกเขาทุกข้อ แต่ล่าสุดเมื่อนักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามตรงใส่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเขาก็ยังคงมีความมั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วซาลาห์จะเลือกเส้นทางอาชีพต่อไปของตัวเองได้อย่างถูกต้องและยืนกรานต่อไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลของเราเองก็ต้องการจะให้เขาอยู่กับทีมของเราต่อไปเหมือนกัน มันคงเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจแล้วล่ะหากจะมีใครบอกว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการตัวของทางโมซาลาห์จริงไหมเพราะเขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาและเขาก็สามารถทำได้ดีโดยไม่จำเป็นจะต้องฟังคำแนะนำจากผมเลยด้วยซ้ำไปสล็อตกล่าว ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเดินหน้าทำสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดมาตลอดเส้นทางอาชีพของเขานั่นแหละสิ่งที่เขาทำมาจนถึงตอนนี้มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะและผมก็มีความมั่นใจว่าเขาจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและจะเลือกอยู่กับทีมของเราต่อไปในช่วงที่เหลือของเส้นทางอาชีพของเขา ทุกคนต่างก็อยากได้ตัวเขาซึ่งนั่นก็รวมถึงตัวของเราเองด้วยเราอยากที่จะเห็นเขาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไป ไหนๆก็มีการพูดมาถึงอนาคตของนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะการังกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเจ้าตัวเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดังกล่าวข้างต้นเมื่อเขาก็เหลือสัญญากับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและสโมสรก็มีการเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเขาอย่างขมักเขม้นอยู่ณเวลานี้ด้วย ล่าสุดมันก็มีอัปเดตที่น่าสนใจออกมาจากทางพอล จอยซ์นักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดอะไทมส์สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษและตัวของจอยซ์เองก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือเป็นลำดับต้นๆด้วย เมื่อเขาออกมาชี้แจงเลยว่าตัวของทางฟานไดค์มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะอยู่ค้าแข่งกับทีมของเราต่อไปซึ่งนั่นก็ตรงกันกับความต้องการของทางลิเวอร์พูลที่ก็ต้องการจะเก็บตัวนักเตะรายนี้เอาไว้กับสโมสรของเราด้วยเหมือนกัน เวอร์กิล ฟานไดค์ไม่ได้ปกปิดเป็นความลับเลยว่าเขาต้องการที่จะอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลต่อไปนะจอยซ์กล่าว แล้วมันก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะพิสูจน์ให้ทางลิเวอร์พูลได้เห็นถึงความตั้งใจดังกล่าวข้างต้นของเขาด้วยแม้ว่าเขากำลังจะอายุครบ สามสิบสี่ ปีในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ตามที แต่เราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าในตอนนี้เขายังคงอยู่ในจุดพีคของเส้นทางอาชีพและฟอร์มการเล่นของเขาไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลย มันยังคงมีความคาดหวังภายในทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองด้วยเช่นเดียวกันว่าฟานไดค์จะอยู่กับสโมสรของพวกเขาต่อไปหลังจากเขาค้าแข้งให้กับทีมมายาวนานถึงเจ็ดปีแล้ว ในตอนนี้เขายังคงที่จะยกระดับมาตรฐานเกมการเล่นของตัวเองขึ้นไปได้อย่างน้อยที่สุดก็อย่างที่เราได้เห็นกันมาตลอดช่วงเวลาสองปีหลัง ชีวิตของทางลิเวอร์พูลที่ไม่มีฟานไดค์นั้นเป็นสิ่งที่เราไม่อาจจะคาดคิดถึงได้เลยนั่นแหละคือสถานการณ์ทั้งหมดที่เราทราบณช่วงเวลานี้นะซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นสัญญาณเชิงบวกอย่างยิ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ